สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Podcast สรุปข่าวประจำวัน ข่าวแรกวันนี้ ไม่ไว้หน้า ทัศนีย์อัดผลงานชิ้นโบดำ รัฐบาลประยุทธ์ทำดัชนีโปร่งใสไทย คะแนนตกต่ำระดับโลกสส.เพื่อไทย อัดผลงานชิ้นโบดำรัฐบาลบิ๊กตู่ทำหลังดัชนีโปร่งใสไทย คะแนนตกต่ำระดับโลกนางสาวทัศนีย์บูรณุปกรณ์ สส.เชียงใหม่ พรรคเพื่อไทย เขียนข้อความแสดงความเห็นกรณีประเทศไทยถูกจัดอันดับโดยองค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติ Transparency International ได้ให้คะแนนดัชนีการรับรู้การทุจริตเพียง 35 คะแนนจาก 100 คะแนนในปี 2564 อันดับการรับรู้การทุจริตหล่นลงไปอยู่อันดับที่ 110 จาก 180 ประเทศ โดยระบุว่าดัชนีทุจริตไทยตกอันดับ สะท้อนทุจริตพุ่ง ไม่ปกป้องสิทธิ ละเมิดประชาธิปไตย ผลงานชิ้นโบดำรัฐบาลประยุทธ์ ประเทศไทยถูกจัดอันดับโดยองค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติ Transparency International ได้ให้คะแนนดัชนีการรับรู้การทุจริตเพียง 35 คะแนนจาก 100 คะแนนในปี 64 อันดับการรับรู้การทุจริตหล่นลงไปอยู่อันดับที่ 110 จาก 180 ประเทศ หรือแปลว่าประเทศไทยในปีที่ผ่านมามีการทุจริตมากขึ้นไม่มีการปกป้องสิทธิเสรีภาพของประชาชนและละเมิดประชาธิปไตยส่งผลทำให้คะแนนความโปร่งใสของไทยลดต่ำลงตั้งแต่ปี 2560 ถึง 2564 อันดับการทุจริตของไทยลดลงมาถึง 14 อันดับจากอันดับที่ 96 ในปี 2560 ลงมาอยู่อันดับที่ 110 ในปี 64 นี้สอดคล้องกับผลสำรวจของ World Economic Forum WEF ที่ระบุว่าอุปสรรคการลงทุนในไทยอันดับหนึ่งคือการทุจริตคอร์รัปชันนี่คือผลงานชิ้นโบดำของรัฐบาลชุดนี้ที่ทำให้ประเทศไทยตกต่ำในเวทีโลกและประเทศไทยจะยิ่งเสียภาพลักษณ์ไปมากกว่านี้หากเรายังคงรัฐบาลเผด็จการซ่อนรูปที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนละเมิดสิทธิและเสรีภาพของประชาชนและมีพฤติกรรมขัดขวางการเติบโตของประชาธิปไตยทัศนีย์บูรณุปกรณ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเชียงใหม่เขต 1 พรรคเพื่อไทยขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน ข่าวต่อมาเป็นเรื่อง พีมูฟ ซัดรัฐบาลใช้เงื่อนไขม็อบติดโควิดมาเล่นการเมืองหลังโดนกดดันหนัก พีมูฟ แถลงยืนยันในที่ชุมนุมตรวจคัดกรอง ATK ซัดรัฐบาลอย่าเอาประเด็นพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 มาเป็นเงื่อนไขบังคับให้ย้ายที่ไม่ให้ตัวแทนเจรจากับบิ๊กป้อมอ้างพบผู้ติดเชื้อในที่ชุมนุมเป็นเรื่องปกติกลุ่ม พีมูฟ ออกแถลงการระบุว่ากรณีผลการประชุมระหว่างขปส.และรัฐบาลตามที่รัฐบาลโดยนายอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีว่าการประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เปิดห้องเจรจากับตัวแทนขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมขปส.ในข้อเรียกร้อง 15 ข้อเป็นทางการครั้งแรกโดยหลังการประชุมเจ้าหน้าที่สำนักปลัดนายกรัฐมนตรีสปน.ได้ส่งสรุปผลการประชุมหารือเพื่อพิจารณาแนวทางการแก้ไขปัญหาตามข้อเรียกร้องของขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมจำนวน 15 กรณีปัญหามายังผู้แทนขปส.รับทราบนั้นเราเห็นว่าตามบันทึกผลประชุมที่สปน.ส่งมานั้นไม่ครบถ้วนและไม่ถูกต้องเนื่องจากไม่ได้ทำงานร่วมกันและเป็นการสรุปฝ่ายเดียว 1. เราเห็นว่ารายงานการประชุมดังกล่าวเนื้อหาไม่ครบถ้วนมีการถูกตัดตอนเจตนารมณ์ใจความสำคัญที่ทางขปส.เรียกร้องให้มีมติครม.สั่งการในทุกข้อแต่กลับไม่พบเห็นในรายงานนี้แม้แต่ข้อเดียว 2. เราขอให้ทางสปน.ได้ส่งผู้แทนมาร่วมปรับปรุงเนื้อหารายงานการประชุมเมื่อวันที่ 27 มกราคมที่ผ่านมาให้ถูกต้องตรงกันและเป็นไปตามเจตนารมณ์ข้อเรียกร้องของขปส.ทั้งนี้จะได้เป็นแนวทางการทำงานโดยกระบวนการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง 3. เราขอยืนยันให้การประชุมคณะกรรมการแก้ไขปัญหาขปส.ในวันที่ 31 มกราคม 65 เป็นการดำเนินการประชุมในห้องประชุมโดยมีมาตรการการป้องกันทางสาธารณสุขในการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิดอย่างเคร่งครัดโดยผู้แทนขปส.พร้อมให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ เรายืนยันว่าการชุมนุมของขปส.อยู่ภายใต้การดูแลมาตรการสาธารณสุขทั้งนี้ในวันนี้ในที่ชุมนุมเราได้ตรวจคัดกรอง ATK สำหรับสมาชิกในที่ชุมนุมโดยมีคลินิกพริบตาเป็นอาสาสมัครในการเข้าตรวจคัดกรองในที่ชุมนุมรวมถึงให้ความรู้ความเข้าใจการป้องกันและจัดระบบการอยู่อาศัยในที่ชุมนุมตามมาตรฐานการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อโรคโควิด -19 ดังนั้นรัฐบาลจะต้องไม่นำเอาเงื่อนไขการพบผู้ติดเชื้อในที่ชุมนุมซึ่งเป็นเรื่องปกติที่จะสามารถพบได้ในที่ทั่วไปในทุกสถานที่ของสังคมมาเป็นเงื่อนไขบังคับย้ายการชุมนุมและไม่เข้าร่วมเจรจากับตัวแทนของขปส.ในวันที่ 31 มกราคม 65 ที่จะถึงนี้ พีมูฟ ทวงสิทธิสร้างอำนาจกำหนดชีวิตประชาชน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า ซวยแล้ว อดีตกุนซือบิ๊กป้อม ลั่น ปลาใหญ่มักตายน้ำตื้น จับตาคดี คณะผู้พิพากษา ฟ้องประยุทธ์และวิษณุ นายไพศาลพืชมงคล อดีตกรรมการผู้ช่วย รองนายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า ปลาใหญ่มักตายน้ำตื้น 1. อดีตอธิบดีผู้พิพากษาศาลอุทธรภาค 5 และคณะผู้พิพากษาได้ร่วมกันยื่นร้องเรียนกล่าวหานายกและรองนายกต่อปปช.ว่าใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบ ซึ่งเป็นความผิดมีโทษทางอาญาที่ต้องขึ้นศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองโดยมีข้อเท็จจริงและเอกสารหลักฐานประกอบคำร้องอย่างครบครันตามที่เป็นข่าวมาตั้งแต่สัปดาห์ก่อนและยังวิพากษ์วิจารณ์กันถึงขณะนี้ ถ้าปปช.ชี้มูลความผิดวันไหนทั้งนายกและรองนายกที่ถูกกล่าวหาต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่และรองนายกคือพลเอกประวิตรก็จะต้องปฏิบัติหน้าที่แทนนายกตามกฎหมาย 2. ข้อกล่าวหาเรื่องนี้สรุปได้ดังนี้ 1. มีการก้าวก่ายอำนาจตุลาการซึ่งเป็นอิสระจากอำนาจบริหารและเป็นผู้ใช้อำนาจตุลาการทางศาลในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์เพราะผู้ที่ฝ่ายบริหารแต่งตั้งนั้นเป็นข้าราชการของสำนักงานศาลยุติธรรมไม่ใช่ฝ่ายบริหาร 2. ผู้ที่มีการแต่งตั้งนั้นอยู่ระหว่างถูกประธานศาลฎีกาซึ่งเป็นประมุขฝ่ายตุลาการตั้งกรรมการสอบสวนฐานทุจริตต่อหน้าที่จึงเป็นท่าทีสนับสนุนผู้ที่ฝ่ายตุลาการกำลังสอบสวนฐานทุจริตต่อหน้าที่ซึ่งผิดรัฐธรรมนูญนโยบายแห่งรัฐและจริยธรรม 3. ผู้ที่ได้รับแต่งตั้งนั้นดำรงตำแหน่งในคณะกรรมการต่างๆเกินกว่า3ตำแหน่ง การที่บุคลากรฝ่ายตุลาการจะร้องกล่าวหาฝ่ายบริหารต่อปปช.แบบนี้เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนดังนั้นจึงต้องจับตาดูการตรวจสอบไต่สวนของปปช.ในเรื่องนี้ว่าเป็นอย่างไรเพราะข้อเท็จจริงเรื่องนี้เป็นเอกสารราชการทั้งสิ้นและมีพร้อมอยู่แล้วปปช.ย่อมสามารถไต่สวนได้ทันทีหรือว่านี่คือเรื่องที่รองนายกวิษณุเคยเปรยไว้ว่าในปี 65 จะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ทางการเมือง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ ข่าวต่อมา เดือดพลั่ก อมรัตน์บุกค่ายทหาร ปราศัยที่ห้องประชุมกรมยุทธโยธา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 27 มกราคมที่ผ่านมาที่กรมยุทธโยธาทหารบก เขตจตุจักร นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล นางอมรัตน์โชคปมิตต์กุล กรรมการบริหารพรรคก้าวไกล นายรังสิมันต์ โรม สส.บัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกล ร่วมเวทีปราศัยหาเสียงให้กับนายกรุณพลเทียนสุวรรณ ผู้สมัครสส.เขตจตุจักร หลักสี่ ท่ามกลางทหารและครอบครัวที่มาร่วมฟังเต็มห้องประชุม ทั้งหมดไม่ได้แต่งเครื่องแบบทหาร และไม่ได้แสดงปฏิกิริยาใดๆ อมรัตน์ปราศัยช่วงหนึ่งกล่าวว่า ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาปราศัยท่ามกลางพี่น้องทหารที่ค่ายยุทธโยธาแห่งนี้ นับเป็นการปราศัยในค่ายทหารครั้งที่2ของดิฉัน ต่อจากการปราศัยในค่ายที่จังหวัดสงขลาเมื่อเดือนก่อน ก่อนเข้ามาดิฉันคิดว่าจะใช้เวลาที่มีค่า 15 นาทีนี้พูดคุยกับพวกท่านในเรื่องอะไรบ้าง ควรจะต้องพูดเอาใจท่านแบบไหน จะได้คะแนนเสียงให้กับคุณเพชรกรุณพลพรรคก้าวไกลแล้วดิฉันก็ตัดสินใจแล้วว่าจะพูดความจริง เนื่องจากวันนี้มาพูดเรื่องเลือกตั้งซ่อมที่จะมาถึงใน 3 วันข้างหน้า คือ 30 มกราคม อดที่จะพูดถึง 90 ปีของประชาธิปไตยไทยไม่ได้ เพราะการเลือกตั้งกับประชาธิปไตยนั้นเป็นของคู่กัน ทุกท่านมีงานวิจัยที่ชี้ว่าไม่มีประเทศไหนที่เจริญได้ด้วยการทำรัฐประหาร และไม่มีประเทศไหนที่ก้าวหน้าได้จากการขนนายพลในกองทัพมาบริหารประเทศเพราะถ้าเป็นเช่นนั้นกองทัพไทยที่มีนายพลมากแทบจะที่สุดในโลกก็คงพัฒนาก้าวหน้าไปไกลแล้ว คงไม่มีการทำรงวินัยที่ไม่เป็นธรรม ไม่มีการทุจริตในกองทัพ และคงจะมีกองทัพที่มีประสิทธิภาพ เล็กจิ๋วแต่แจ๋ว small and smart มีทหารอาชีพที่มีค่าตอบแทนสมศักดิ์ศรี แต่ที่ผ่านมามันไม่ใช่8 ปีแล้วกับระบบอำนาจนิยม 8 ปีกับการยึดอำนาจรัฐประหาร และสืบทอดอำนาจโดยช่อฉน ผ่านกลไก 250 สว 8 ปีที่เศรษฐกิจพัง สิทธิมนุษยชนตกต่ำ ประชาธิปไตยถดถอย สังคมดิ่งเหว ไทยหมดศักดิ์ศรีในเวทีโลก รัฐประหารทำให้นักลงทุนไม่เชื่อมั่น ไม่มีใครค้าขายด้วย โลกประชาธิปไตยไม่มีใครยอมรับ เราถูกบอยคอตการค้าจนเศรษฐกิจพัง ตั้งแต่ยังไม่เกิดโรคระบาดโควิด สิทธิมนุษยชนตกต่ำ ไม่มีเสรีภาพสื่อ ใช้พรก.ฉุกเฉินที่ออกมากับสถานการณ์ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ มาใช้กับผู้ชุมนุมทางการเมือง 8 ปีที่เราควรจะพอกันที กับนายกที่มีเวลาไปคุยกับวัวที่สุโขทัย ไปป้อนหญ้าควายที่อุดร แต่ไม่มีเวลาออกมาคุยกับพี่น้องจะนะสงขลาที่เดินทางไกลเกือบพันกิโลมานั่งรอนอนรอขอพบที่หน้าประตูทำเนียบ ดิฉันอยากเห็นอะไรและไม่อยากเห็นอะไร ดิฉันฝันเห็นกองทัพที่เล็กแต่มีประสิทธิภาพ มีอาวุธทันสมัย คนอยากเป็นทหารก็ได้เป็น คนไม่อยากเป็นก็ไม่ต้องเป็น เพราะการรับใช้ชาติไปรับใช้ทางอื่นก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นทหาร ที่ดิฉันอยากเห็นคือกองทัพมีจำนวนนายพลที่เหมาะสม มีการโยกย้ายเป็นธรรม และอยากเห็นทหารภูมิใจในอาชีพที่อยู่ในระบบอย่างมีเกียรติ ดิฉันไม่อยากเห็นการประชาสัมพันธ์กองทัพ โดยเอาทหารเกณฑ์ไปทำงานที่เกี่ยวโยงในการสร้างภาพทางการเมือง เช่นเอาไปขุดลอกคูคลอง 2-3 ครั้ง เพียงเพื่อถ่ายรูป และหลังจากนั้นก็ใช้รถแบ็คโฮของอบต.มาตักดินแทนดิฉันวิงวอนทุกท่านในที่นี้ช่วยไปแสดงพลังผ่านคูหาเลือกตั้ง เป็นการแสดงออกอย่างสันติวิธี ไม่ต้องลงถนนให้เสียเลือดเสียเนื้อ และแสดงความจริงผ่านบัตรเลือกตั้งที่พลเอกประยุทธ์จะปฏิเสธไม่ได้ว่าประชาชนไม่ต้องการเขาเป็นนายกอีกต่อไป ช่วยกันส่งให้เพชรเข้าไปตรวจสอบรัฐบาลที่ช่อฉนนี้ร่วมกับพวกเราด้วยการเข้าคูหาวันที่ 30 มกราคมโดยพร้อมเพรียงกันกาเบอร์ 6 เลือกเพชรกรุณพลเป็นผู้แทนคนใหม่ให้พรรคก้าวไกล อย่าคิดว่าเป็นแค่การเลือกตั้งซ่อม แต่นี่คือการซ้อมเลือกตั้งใหญ่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ และข่าวต่อมา กลางหลักสี่สิระฟาดยับทุกพรรคจ่อยื่นยุบพรรคเพื่อไทยปมค่ารถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย สิระซัดกลับโฆษกเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านมา 3 ปีไม่เคยพูดค่ารถไฟฟ้า 20 บาท ชี้หยุดแถเป็นนโยบายพรรค สุดท้ายแค่หวังหลอกชาวบ้านช่วงเลือกตั้งซ่อมเตรียมยื่นยุบพรรคต่อเพราะไม่ได้ถูกประกาศจากกรรมการบริหารนายสิระเจนจาคะอดีตสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงกรณีนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชสสกรุงเทพมหานครและโฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวหาว่าตนขัดขวางผลประโยชน์ประชาชนและอยากเห็นการเมืองสร้างสรรค์จากกรณียื่นหนังสือต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.เอาผิดนายสุรชาติเทียนทองผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครเขต 9 หลักสี่จตุจักรเบอร์ 3 พรรคเพื่อไทยให้ตรวจสอบการหาเสียงค่ารถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายว่าเข้าข่ายผิดพรบ.ว่าด้วยสสมาตรา 73 วงเล็บ 5 หรือไม่ตนขอเตือนพรรคเพื่อไทยให้หยุดโกหกประชาชนการเลือกตั้งในปี 2562 นโยบายของพรรคเพื่อไทยทั้ง 15 ข้อไม่มีข้อไหนเลยที่พูดถึงค่ารถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายอีกทั้งตลอดระยะเวลาที่พรรคเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านมา 3 ปีก็ไม่เคยอภิปรายหรือพูดถึงเรื่องนี้ในที่ประชุมสภา นายสิระกล่าวต่อว่าตนบอกแล้วว่านโยบายดังกล่าวไม่สามารถทำได้จริงเป็นการโฆษณาชวนเชื่อเกินจริงเพราะการหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้จะเข้าไปเป็นผู้แทนราษฎรไม่ได้เป็นผู้มีอำนาจไปยกเลิกสัมปทานรถไฟฟ้าหรือเปลี่ยนแปลงข้อสัญญาส่วนที่บอกว่าพรรคเพื่อไทยได้หารือแนวทางและวิธีการร่วมกันกับหลายหน่วยงานมาอย่างรอบด้านทั้งสถาบันวิจัยเพื่อพัฒนาประเทศไทย TDRI กระทรวงคมนาคมและกระทรวงการคลังนั้นขอให้ระบุว่าได้หารือกับใครได้ข้อสรุปว่าอย่างไรผมไม่เคยขัดขวางสิ่งที่เป็นผลประโยชน์ของประชาชนถ้าคุณทำได้จริงผมสนับสนุนเต็มที่แต่นี่มันไม่ใช่นี่คือโฆษณาชวนเชื่อหลอกลวงประชาชนและนโยบายนี้คือนโยบายของผู้สมัครเพื่อไทยไม่ใช่นโยบายของพรรคเพื่อไทยเนื่องจากไม่ได้ถูกประกาศจากกรรมการบริหารถ้าจะกล่าวอ้างว่าเป็นนโยบายพรรคผมจะไปยื่นยุบพรรคเพื่อไทยด้วยนายสิระกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ จบสรุปข่าวประจำวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณที่รับฟังและเจอกันใหม่ค่ะ